สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้พบกับรายวิชาวิทยาการคอมพิวเตอร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 สอนโดยมิสนงลักษณ์นะคะ เมื่อครั้งที่แล้วมิสได้ให้เด็กๆนะคะ ได้ทำการบ้านทีนี้เราลองมาดูเฉลยการบ้านข้อนี้นิดนึงนะคะเขาบอกว่าการต้องการเขียนโปรแกรมเพื่อหาผลลัพธ์ของการคูณของตัวเลขนะคะ โดยให้ผู้ใช้ป้อนตัวเลข 2 จำนวน แล้วให้โปรแกรมคำนวณหานะคะ และแสดงผลลัพธ์ออกทางหน้าจอ ทีนี้เรามาดูวิเคราะห์อัลกอริทึมกันนะคะ ข้อมูลนำเข้าคือตัวเลข 2 จำนวนนะคะ ประมวลผลนะคะ ประมวลผลก็คือคูณตัวเลข 2 จำนวน ข้อมูลออกก็คือผลคูณของตัวเลข 2 จำนวนเด็กๆลองตรวจสอบดูสิคะ ถูกไหมคะ ถ้าไม่ถูกใช้ปากกาสีแดงแก้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูข้อต่อไปกันนะคะ ข้อนี้ก็คือกิ่งนะคะ กิ่งต้องการเขียนโปรแกรมเพื่อคำนวณจำนวนเงินในการขายโดนัทนะคะ โดยให้ผู้ใช้ป้อนข้อมูลจำนวนโดนัทที่ต้องการซื้อ ถ้าซื้อโดนัทมากกว่า 10 ชิ้น จะขายในราคาชิ้นละ 9 บาทนะคะ เวลาเด็กๆไปซื้อโดนัทเนี่ย เด็กๆจะสังเกตหรือซื้ออะไรก็ตาม ถ้าซื้อปริมาณเยอะๆเนี่ย ทางร้านเขาจะลดให้นะคะ เช่นเดียวกันถ้ากิ่งนะคะ เขียนโปรแกรมซื้อโดนัทนะคะ ถ้าซื้อมากกว่า 10 ชิ้น ขายในราคา 9 บาท แต่ถ้าซื้อโดนัทไม่เกิน 10 ชิ้นล่ะ ก็คือกี่ชิ้นล่ะคะ ไม่เกิน 10 ชิ้นคือ 10 ชิ้น 9 ชิ้น 8 ชิ้น 7 ชิ้นลงมา จะขายในชิ้นละ 10 บาทนะคะ วิธีการคำนวณคือตัวเลข 1 จำนวน ตัวเลข 1 จำนวนนะคะ อันนี้เราเขียนเป็นเหมือนแบบภาษาธรรมชาตินะคะ ตัวเลข 1 จำนวนนะคะ ประมวลผลคือตรวจสอบว่าจำนวนที่รับมามากกว่า 10 หรือไม่ ถ้าใช่จำนวนที่รับมาคูณ 9 ถ้ามากกว่า 10 คูณ 9 เพราะว่าเราบอกว่าถ้ามากกว่า 10 ก็คือคิดแค่ชิ้นละ 9 บาท แต่ถ้าไม่ใช่ล่ะคะนำจำนวนนั้นที่รับมาคูณด้วย 10 แต่ถ้าน้อยกว่า 10 ก็คูณด้วย 10 ก็คือขายชิ้นละ 10 บาท ผลออกมาก็คือข้อมูลที่ออกมาคือผลคูณของตัวเลขตามเงื่อนไขนะคะเด็กๆลองตรวจสอบดูซิถูกไหมเอ่ยนะคะ เดี๋ยวมาดูข้อต่อไปกันนะคะมาดูข้อที่2นะคะ ข้อที่ 2 เช่นเดียวกัน อันนี้ก็ถือว่าเป็นการทบทวนนะคะ ข้อที่2นะคะ โดยให้ผู้ใช้ป้อนจำนวนโดนัทที่ต้องการเหมือนกันเลยนะคะ ก็คือเอาตัวเลข1จำนวนตัวเลขจำนวนนี้ก็คือจำนวนของโดนัทนั่นแหละนะคะจำนวนโดนัท 8 ชิ้น ถ้า 8 ชิ้นล่ะ 8 ชิ้นมันจะตรวจสอบว่า 8 มากกว่า 10 หรือไม่นะคะ ถ้า 8 มากกว่า 10 เป็นเท็จมันก็จะต้องคิดแค่ราคา 10 บาทนะคะ ผลคูณของตรงนี้งงไหมคะ เดี๋ยวถ้างงกลับไปทบทวนใหม่นะคะมาดูทีนี้ต่อไป อีกอันหนึ่งก็คือนะคะ กิ่งต้องการเขียนโปรแกรมเพื่อคำนวณจำนวนเงินในการขายโดนัท โดยให้ผู้ใช้ป้อนจำนวนโดนัทที่ต้องการซื้อ ถ้าซื้อโดนัทมากกว่า 10 ชิ้น จะขายในราคาชิ้นละ 9 บาท เหมือนกันนะคะ เหมือนเดิมโจทย์เหมือนเดิมเลยค่ะ ทีนี้แต่ว่าออกแบบโปรแกรมด้วยการเขียนข้อความนะคะ 1. รับตัวเลขจำนวนโดนัทจากผู้ใช้นะคะ 2. นำตัวเลขมาตรวจสอบ ถ้าตัวเลขมีค่ามากกว่า 10 ให้นำตัวเลขคูณด้วย 9 นะคะ แสดงผลออกมา แต่ถ้าตัวเลขมีค่ามากกว่า 10 ให้นำตัวเลขนั้นคูณ 10 เลย พูดง่ายๆก็คือว่า ถ้าเราซื้อโดนัทมากกว่า 10 เนี่ยนะคะ เราจะคูณด้วย 9 ก็คือในเงื่อนไขเขาบอกว่าถ้าซื้อมากกว่า 10 ให้คิดแค่ชิ้นละ 9 บาท แต่ถ้าซื้อน้อยกว่า 10 ให้คิดชิ้นละ 10 บาทนะคะทีนี้ต่อนะคะ ทีนี้พอเราได้เกี่ยวกับเรื่องนั้นแล้วเราจะมาทำเรื่องเขียนโปรแกรม โดยแสดงออกทางจอภาพมาดูโจทย์นี้นะคะ การต้องการเขียนโปรแกรมเพื่อหาผลลัพธ์ของการคูณของตัวเลข ถ้าการคูณต้องมีตัวเลข 2จำนวนนะคะ โดยให้ผู้ใช้ป้อนตัวเลข 2จำนวนแล้วคำนวณเป็นผลลัพธ์นะคะ ผลคูณก็คือต้องมีการสัญลักษณ์คูณแน่นอนนะคะทีนี้เรามาดูนะคะ ว่าเราจะทำอย่างไรต่อไปนะจ๊ะทีนี้เรามาดูโจทย์ตรงนี้นะคะ เริ่มต้นรับค่าตัวเลขลงมา 2จำนวน สังเกตว่าตัวลักษณะตรงนี้นะคะ สัญลักษณ์ตัวนี้ มันทำไมเป็นรูปทรงแบบนี้ รูปทรงแบบนี้ แสดงว่ารับตัวเลขผ่านทางคีย์บอร์ดนะคะ รับตัวเลขผ่านทางคีย์บอร์ด รับตัวเลข รับค่าตัวเลข 2จำนวนนะคะ พอรับเสร็จแล้วนะคะ ตรงนี้คือสัญลักษณ์ประมวลผลนะคะนำตัวเลข 2 ตัวมาคูณกัน พอคูณกันเสร็จแล้วก็ได้ผลลัพธ์ออกมา อันนี้เป็นหน้าจอ อันนี้ต้องแสดงผลลัพธ์ออกทางหน้าจอนะคะ นี่มิดสมมุติว่าโยนตัวเลขลงไป รับค่าตัวเลข 2จำนวนป๊อกใส่ สมมุติว่าเป็นเลข2ป๊อกคูณไปเลข2นะคะ 2ตัวเลขก็คือ2กับ2ลงไป เสร็จแล้วมันก็จะเอา2คูณกับ2มันก็จะได้ผลลัพธ์4 4ก็จะมาอยู่ที่ตรงนี้อีกโจทย์หนึ่งทำยังไง <coughs> มิดจะโยนตัวเลข2จำนวนก็คือตัวเลขจำนวนที่1คือ5ตัวเลขจำนวนตัวเลขอันที่2ก็คือมิดใส่2นะคะ พอมิดใส่2เสร็จแล้วนะคะ มันก็จะมาที่ขั้นตอนนี้นะคะนำตัวเลข2จำนวนมาคูณกันก็คือ5คูณ2ผลลัพธ์คือเท่าไหร่คะ10ใช่ไหมคะ นี่10มันจะอยู่ที่ตรงนี้นะคะ เราเขียนให้เป็นลำดับขั้นตอนแบบนี้นะคะต่อไปทีนี้มาดูเขียนโปรแกรมเพื่อคำนวณเงินในการขายโดนัทนะคะ ในการขายโดนัทในการขายโดนัทนะคะ ว่าดูว่าจะมีการคำนวณขายโดนัทกันอย่างไร เดี๋ยวมาดูนิดนึงนะคะ โดยให้ผู้ใช้ป้อนจำนวนโดนัทที่ต้องการ ถ้าซื้อโดนัทตั้งแต่ 10 ชิ้นขึ้นไปจะขายในราคาชิ้นละ 9 บาท ซื้อเยอะๆได้ถูกแน่นอน แต่ถ้าซื้อโดนัทไม่ถึง 10 ชิ้นจะขายในราคา 10 บาท เขียนโปรแกรมยังไงเขียนโปรแกรมยังไงเรามาดู ข้อมูลเริ่มต้นคือข้อมูลจำนวนโดนัทผ่านทางคีย์บอร์ดนะ นี่ผ่านทางคีย์บอร์ดสัญลักษณ์เป็นแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นนะคะ หลังจากนั้นปุ๊บ จำนวนโดนัทที่ซื้อมากกว่า 10 ไหม ถ้ามากกว่า 10 จริง ให้เอา 9 มาคูณนะคะจำนวนโดนัทที่ซื้อมากกว่า 10 ไหม ถ้าจริงคูณ 9 แต่ถ้าไม่จริงล่ะ คูณ 10ยกตัวอย่างเช่น มิดโยนโดนัท 5 เขาบอกว่าข้อมูลจำนวนโดนัทที่ซื้อมีซื้อ 5 ใส่เลข 5 ลงไป ป้อง มันก็จะมาตกตึ๊ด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 มันจะบอก มันก็จะถามเงื่อนไขว่า 5 มากกว่า 10 จริงหรือเท็จ จริงหรือเท็จคะ เท็จพอมาเท็จ มันก็จะเอา 5 มาคูณ 10 ตรงนี้ค่ะ คูณกับ 10 ตรงนี้ มันก็จะได้ราคาเท่าไหร่คะ มันก็จะได้ราคา 10 50 เพราะฉะนั้นต้องจ่ายมา 50 บาท อีกตัวอย่างหนึ่ง มีดโยนโดนัทจำนวน 20 เอาเป็นจำนวน 20 ก็ได้ 20 นะคะ 20 ทีนี้พอมาถึง 20 ปุ๊บ นะคะ พอมาถึง 20 ปุ๊บ มันถามว่า 20 มากกว่า 10 จริงหรือเท็จ จริง พอจริงมันก็จะเอา 20 ตรงเนี้ยนะคะ มาคูณกับ 9 9 2 เป็นเท่าไหร่คะ 9 2 เป็น 18 ก็เป็น 180 ตรงนี้ โอเคไหมคะ ถ้าไม่ใช่ไม่เข้าใจกลับไปดูอีกรอบนึงนะจ๊ะ ต่อไป เอาอีกอันนึงคือ การต้องการเขียนโปรแกรมเพื่อตรวจสอบสิทธิการเลือกตั้งโดยข้อความว่าระบุอายุของคุณและมีเงื่อนไขว่าถ้าผู้ใช้ป้อนตัวเลขที่มีค่า มากกว่าหรือเท่ากับ 18 แสดงว่าคุณมีสิทธิ์เลือกตั้ง แต่ถ้าผู้ใช้ป้อนค่าที่มีตัวเลขน้อยกว่า 18 น้อยกว่า 18 คือ 17 16 15 แสดงว่าคุณไม่มีสิทธิ์เลือกตั้งทีนี้เรามาดูนะคะ เริ่มต้นระบุอายุของคุณใส่ลงไปเลยนะคะ เมื่อกี้นี้เขาบอกว่ายังไงนะ เมื่อกี้นี้เขาบอกว่า เดี๋ยวนะคะแป๊บหนึ่งเขาบอกว่า 18 ขึ้นไป 18 ได้ มากกว่า 18 ได้นะคะ มีใส่ลงไป 19 ใส่ลงไปปึ้ง 19 รับข้อมูล อายุ 19 มากกว่าหรือเท่ากับ 18 จริงหรือเท็จ จริงพอจริงมันจะอยู่ตรงนี้คุณมีสิทธิ์เลือกตั้ง ตึ๊ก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  ต่อไปมีใส่ตัวเลขลงไป ใส่ตัวเลขเท่าไหร่ดี 10 แล้วกันนะ 10 ระบุอายุของคุณป๊อก ใส่ 10 ปุ๊บ enter พอ enter เข้าไปนะคะ ระบุตัวเลขก่อนปุ๊บ อันนี้รับข้อมูลผ่านทางคีย์บอร์ด ระบุอายุของคุณก่อนผ่านหน้าจอ อันนี้ต้องผ่านหน้าจอนะ ผ่านหน้าจอนะคะ หลังจากนั้นพอ 10 ปุ๊บเขาถามว่า 10 มากกว่าหรือเท่ากับ 18 ไหม จริงหรือเท็จ เท็จ เท็จก็คือไม่ใช่อ่ะ คุณไม่มีสิทธิ์เลือกตั้ง นี่มันจะเป็นแบบนี้ ประโยคมันจะเป็นไล่ออกมาแบบนี้นะคะ ทีนี้ ก็จะเป็นการบ้าน การบ้านเด็กๆก็ไม่ต้องซีเรียส ก็คืออยู่ในคลิปที่เมื่อกี้เนี่ยที่มีบอกนะ หน้า 46 ถึงหน้า 49 ถ้าใครไม่เข้าใจตรงไหนให้ทักไลน์มาหามิสอย่าเพิ่งส่งนะคะ เก็บเอาไว้ก่อน เดี๋ยวมิสจะให้ส่งเป็น Google Form สำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้ สวัสดีจ้า